ขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณซึ่งมีความสูง2 เมตร 99 เซนติเมตรในงานมุทิตาพระอาจารย์พุทธโรสิริพัทโทหรือพระอาจารย์แปะณสถานปฏิบัติธรรมนาคนครโพธิจิตบ้านหนองโจดอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิในวันเสาร์ที่20 สิงหาคม 2565 แรม 8 ค่ำเดือน 9 เวลา 9:09 น.โดยประธานจุดเทียนชัยเททองหล่อท้าวเวสสุวรรณพระเดชพระคุณพระเทพภาวนาวิกรมเจ้าคุณศรีหรือหลวงพ่อบุญมาอดีตเจ้าคณะจังหวัดชัยภูมิเจ้าอาวาสวัดปราสาทดินตำบลบ้านเจียงอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิประธานฝ่ายฆราวาสโดยพันตำรวจเอกดร.นิรันดร์คิดบรรจงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิหรือรันเมืองพระยาแลสำหรับท่านที่บริจาค 50,000 บาทขึ้นไปจะได้รับรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สูง 12 นิ้ว 1 องค์พร้อมด้วยเหรียญบูชาท้าวเวสสุวรรณเหรียญเงินนิกเกิลทองแดงลงเงาทองเหลืองลงเงาอีกอย่างละ 5 เหรียญบริจาค 10,000 บาทขึ้นไปจะได้รับรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณสูง 12 นิ้ว 1 องค์บริจาค 5,000 บาทขึ้นไปจะได้รับเหรียญเงินท้าวเวสสุวรรณ 1 เหรียญบริจาค 3,000 บาทขึ้นไปจะได้รับเหรียญนิกเกิลท้าวเวสสุวรรณ 1 เหรียญบริจาค 500 บาทขึ้นไปจะได้รับเหรียญทองแดงหรือทองเหลืองลงเงา 1 เหรียญบริจาค 400 บาทขึ้นไปจะได้รับเหรียญพระพุทธพิทักษ์สันติราษฎร์สถานีตำรวจภูธรหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิรุ่น 1 จำนวน 1 เหรียญท่านที่ต้องการจะบริจาคสามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาหนองบัวระเวเลขที่บัญชี 335-0-42545-3 ชื่อบัญชีพระณัชกฤษสิริพัทโทหรือบริจาคด้วยตัวเองได้ที่บริเวณงานได้บุญได้กุศลโดยพร้อมเพรียงกันในวันที่ 20 สิงหาคม 2565 นี้สาธุสาธุสาธุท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 ุ